ใส่น้ำยายืดล็อกรอบ2ค่ะ แบ่งผมบางๆ แล้วก็ใส่น้ำยาให้ฉ่ำค่ะ ค่อยๆหวีผม ให้เรียงเส้นเลยนะคะ รอบนี้หวีผมให้เรียงเส้น แบ่งผมบางชั้นบางๆ แล้วก็ใส่น้ำยาให้ฉ่ำค่ะ ค่อยๆหวี หวีให้เรียงเส้นเลยค่ะ
นี่ไง ผมมันไม่นั่น
ทิ้งไว้ 20 นาทีค่ะพอ
นาที 4 นาทีก็
ใส่น้ำยาทั่วหัวเสร็จหวีให้เรียงเส้น แล้วก็ทิ้งไว้อีก 20 นาทีค่ะ
โอ้ยดู ผมมันอ่อนแอ
หวีให้เรียงเส้นเลยค่ะ รอบนี้ค่อยๆหวีนะคะ หวีไปเรื่อยๆค่ะ หวีให้เรียงเส้นเลยค่ะ ช่วงระหว่างยืดเราจะบำรุงให้ตลอดค่ะ ผมจะไม่เสียค่ะ